พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในโอกาสเฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกแห่งรัชกาล ทรงมุ่งเน้นในเรื่องความเพียรและเรื่องการศึกษาเพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของประชาชนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์เผยแพร่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
หนังสือเล่มนี้ ประกอบด้วยหลายส่วน ประกอบด้วยส่วนที่เป็น ภาษาไทย ที่มาจาก พระไตรปิฎก ซึ่ง เอามาตรงจากพระไตรปิฎก ที่แปลเป็นภาษาไทย คำพูด หรือคำที่มีอยู่ในนั้นเอามาตรง ส่วนที่สองก็มาดัดแปลง ดัดแปลงเพื่อให้ ตัวหนังสือบางอย่าง หรือคำบาง คำ ที่ ไม่ตรงกับความคิดในสมัยนี้ ก็ได้ดัดแปลงบ้าง ในที่สุดก็มี ความคิดบางอย่างที่อาจจะ ไม่เป็นประโยชน์ กับ คนในปัจจุบันนี้ก็ได้ เว้น และได้มีการ ตกแต่ง ส่วนใหม่ ที่เข้าใจว่าจะเป็นประโยชน์แก่สังคม ในปัจจุบัน
และเพื่อให้พระราชนิพนธ์นี้เข้าถึงเด็กๆและเยาวชนมากยิ่งขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในรูปแบบของการ์ตูนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นฉบับขาวดำต่อมาพิมพ์เป็นฉบับสีสี
น้องจักให้ชื่อใดแก่บุตรชาย
มหาชนกกุมาร
สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติหรือซีป้าซึ่งทำหน้าที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์รวมถึงอุตสาหกรรมด้านเกมและแอนิเมชันเห็นว่าบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกฉบับการ์ตูนนี้น่าจะนำมาทำเป็นต้นแบบผลิตให้เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเพื่อให้ประชาชนเด็กๆและเยาวชนได้เรียนรู้สาระจากบทพระราชนิพนธ์นี้ในอีกรูปแบบหนึ่งจึงร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทยหรือแท็กก้าจัดทำภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกขึ้นโดยมีบริษัทผู้ผลิตแอนิเมชันเข้าร่วมกว่า สิบ บริษัทมีศิลปินที่เป็นทั้งนักวาดภาพนักพัฒนาภาพเคลื่อนไหวผู้ชำนาญการด้านแสงและเงาผู้ชำนาญการด้านการทำแอนิเมชันกว่า สองร้อยห้าสิบ คนช่วยกันสร้างสรรค์ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้อย่างเต็มความสามารถโดยใช้เวลาถึง สี่ ปี จากปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ จึงสามารถจัดสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ พร้อมฉายให้ประชาชนได้ชมในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
เราจะว่ายน้ำไปทางทิศนี้ เพื่อไปให้ถึงยังมิถิลานคร
ความพยายามของท่าน ก็เปล่าประโยชน์